อ่าสี่หกสามเนี่ย สี่หกสามกับหนึ่งห้านั่นนะ สี่ สี่สี่สี่ สี่หกสามสี่หกสามสี่หกสาม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อาได้เหตุยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีนะคือขอโทษขออภัยขออโหสิให้แก่ผู้ข้า อาเพราะว่าสิเป็นพร้อมเทิงอาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมเทิงเจ้าไฮ่เจ้านาหรือว่าเจ้าหัวเจ้าสวนพร้อมเทิงเจ้าบ้านเจ้าเมือง หรือว่าย่าปู่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในฐานที่ที่นี่ก็ดี ก็หาว่าลูกเต้าเล่าหลานมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัย อ่าคือขอเลขขอเบอร์นะคือบ่ได้ขออีหยังนำมากมาย อ่าคือขอสามโตบนสองโตล่าง อ่าอยากได้อีหยังก็ขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง อ่าผู้ข้าเองก็จะได้บอกได้เตือนเพิ่น อ่าอยากได้แนวใดอยากกินแนวใดก็ขอให้บอกเพิ่นมานะขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อาแต่หากว่าอย่ามาตัวมาต้มให้ลูกพอสมควร อ่าเอาคำจริงมาเว้ากัน อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี อ่าผู้ที่รักษาอยู่ในฐานที่ที่นี่ก็ดี อาแต่หากว่าสิ่งใดที่ผู้ข้าเองในเหตุยังผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็คือขอโทษขออภัยขออโหสิให้แก่ผู้ข้า เอาไปจงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจับหัวยังเข้ามาเมจทนุสิทธิ์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี กับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน อานำเข้ามาอาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ ครับไปจงขอนิมนต์ท่านเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดี ได้นำเขามาให้เด้บัดนี้ให้มาเคี่ยวหมากสูบยาร่วมกันอาลูกเต่าเหล่าหลานก็จะได้เว้าได้ถามได้เว้าได้คุยกันเบิ่ง อืมอืมอืม บ่ว่าจะสิเป็นคน หรือว่าเป็นจิตวิญญาณนี้ยังก็แล้วแต่นะมันกับบางครั้งบางคราวมันก็มีอ่าผู้ที่มาดีผู้ที่มาร้ายก็มี อ่านะมาอ่าลูกเต่าเหล่าหลานมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มา ข่มเหงเต็งลายความดี อาก็อยากกินก็ให้เขามาดีๆก็มากินนะรวมกันกับเพิ่น อ่าอย่าสู่มายืนท้าทายกันเด้ อาที่มาเมื่อนี้ก็คือ เออบ่แม่นว่าที่มาตะมองนี่ อาพร้อมทั้งผู้ขาเองก็ไป อืมอืมอืม อันย่าปู่เพิ่นอยู่ทางใดล่ะ ย่าปู่ผู้ที่
ยังยังบ่ทันได้บอก
นั่นเด้น่ะเนี่ยเพิ่นบอกเพิ่นย่างเข้ามาเพิ่นมายืนค้ำแอวซี้หน้าอยู่นี่
เตเลยฮะเตอาจารย์
เออสิมาเฮ็ดหยังคือจั่งบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นแหน่
เตยายไผเอ้ยลูกตาลูกเตี้ยเอ้ยนี่เจ้าเจ้าทานโชคทานลาภเด้อนี่มีเจ้าคุกเจ้าเทียน
บอกคนแน่ลูกหลานเขา
แต่แต่พ่อไม้เอ้ยนี่ นี่ มีเจ้าคุกเจ้าเทียนจำนี่เนาะ ลูกรอเอ้ยนี่ ลูกตามให้เตละบ่ เตนี่เป็นพวกเราคนไทยเอ้ยลืมลืม กัดเจ้าฟางเด้อนี่
ไปบอกเพิ่นแหน่
ที่เบิดทูบเตนเอาเลือดไหน
ถูกใจหน่อยกี่ เฮ้ย ถูกถูกถูก emลองเอาพานะ จะเอานะ แต่แต่แต่
อะไร
เปลี่ยนไม่คู่ไปเลย
ใครบอกเลย ทูบเทียนเลย
ดังเลยนะอันลือลั่นตรงนี้ อยากเห็นอยากรู้ ที่นั่งดอกยอดลงไปดงสิบเที่ยวก็ว่าเนาะ ไปนั่งไปเลย ในต้นตะเคียนอันนี้ นางปลานี้ชื่อว่าต้นโพ
อ่าเบิ่งให้มันคักๆซะก่อน อ่าขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา
แต่เชือกนะโต๊ะแต่เชือกโต๊ะหัวโค้งได้ ฮะ โอ้ นี่จะนับปืนแล้วแหละ นับจอกพอจอกกิน
เขายังไม่เปิดนะลูก ในรถก็มีแต่น้ำเปิดแล้ว
ซื้ออย่างใดนอเจ้าที่เจ้าทางเมืองนี้ครับ
เพิ่นดูดยาอินก่อนที่ค่อยถามเพิ่นยังเมื่อยอยู่ เออเพิ่นหิวน้ำอยู่ย่าเพิ่นให้เพิ่นเกี่ยวให้อิ่มให้เต็มก่อนให้เพิ่นดูดให้เต็มก่อน
ของผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้ได้ฮู้แจ้งเป็นจริง
ใจวะ ย่างก่อน เดียวก่อน โอ้โอ้ไปอาจารย์ เกี่ยวปวดเหี่ยว
ไปบอกผู้ใหญ่ก่อน
ลงใจคน เมา เมาหน่อยๆ เขาปวดเหี่ยว
เพิ่นบอกว่าสิเอาหยังล่ะมาประกันกับเพิ่น
อยากได้อีหยังล่ะ
อยากได้หยัง
สิให้อิหยังเพิ่น
ให้ถูกก้อน
อ่าเพิ่นบอกว่าจะลืมเอาช้างมางัวควายมาให้เพิ่นแหน่เด้อ
เอาช่างมา
อ่า
สร้างมาสร้างมา
อาถ้าหมุนถาดใส่มาให้เพิ่นแหน่
เอาสร้างมาหมออันนี้นางล่ำตี
มาตั้งแต่อยู่นี่หมู่เจ้าก็ยังบ่เบิ่งบ่แนมให้เพิ่นพอแห้ง
โอ้ยก็บ่ฮู้
จักเนาะ
ก็บ่แนมเบิ่งเนี่ยติหัวกุดหัวขาด
ก็ซื้อจังได เวลาเอิ้นกินข้าวกินน้ำซื้อจังได
เจ้ามามื้อนี้เจ้าสิมาเอาหยัง
เอาโชค
เอาหยัง
เอาเลขติ
เอาเจ้าก็คือยังถามไป ลำพืดลำพือไปทั่วทีบนะเจ้าก็ได้ ฮะ
อ้าวบ่ถามดอกจ้าอ้าว
เอ๊ะสินอนหลับบ่ละมื้อแลงเจ้านะ ค่อยๆเว้ากับเพิ่นเราหลานเพิ่นเสียเงินเสียทองบ่เอา
เอ้ยปูเอ้ย เลขสามโตเลยนะ
สี่หก
สี่หก เจ็ด
สี่หกสาม
สาม
สี่หก
สี่หกสาม
สี่
โอ้ยลูกเต่างู มันบ่หู
ข้างล่างหก
โอ้ยบอกปากเลยนะ
หกก่อน
อย่าบอกสั่นมันบ่ถึง
หกห้า
หกห้า
หนึ่ง ห้าหนึ่งครับ
ไปกับมา
หก
ปัญหาไป
ห้า
ห้า
หนึ่งหนึ่ง
ให้เด้าเด้าบ่ออกเด้อ
เดาบ่ออกเดาบ่ออก
แม่
เขียนเลยเขียนเลย เขียนในกระดาษเลย สิได้พาผู้แอวให้งามๆนั่น
จำบ่ได้แล้ว
อา
จารย์โกยบอกให้เขียนให้เลย
ถ้าบ่ว่าสิเป็นพ่อมเทิงเจ้าเจ้าพ่อก็ดี
แปลบ่ออก
อาขอให้เบิ่งให้มันคักๆเบิ่งซะก่อนพ่อ อาจังบอกลูกเต้าเล่าหลานมาเอาขอให้บอกผู้ขามาให้ผู้ขาได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่ง
ห้า
ห้า
หกห้าหนึ่ง
โง่บ่ โอ้ยโง่หลายอีพอโอ้ยโง่อีหลีหมู่มึงนี่ โง่แห้ง อ้าวบ่ฮู้ก็อย่าเอา อ้าวบ่ต้องเอาดอก
เอาเอาครับ เอา
สี่
หก
หก
สาม
สี่หกสาม ห้าหนึ่ง ล่าง
สี่หกสามหาหนึ่งล่าง
สามเทิงหาหนึ่งข้างล่าง
สี่หก
อาที่นี่ลูกเต้าเล่าหลาน อากันยังบ่ทันเข้าอกเข้าใจอาที่มามื้อนี้ก็มีแต่คนโง่ๆอีพอ อาขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง อาบ่ว่าที่มี อาลูกเต้าเล่าหลานก็บ่ได้ อาคิดบ่ออกบอกบ่ถูกอาที่มามื้อนี้ก็มีแต่คนโง่ๆได้ขอให้บอกเพิ่นมา อาให้มันเป็นสามตัวตรงๆเบิ่งขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง อาจงขอนิมนต์
อาจารย์อุ
บอกเข้าใจบ่
อาจารย์อุ
หืม
อาจารย์อุ
ใจอยู่ใจอยู่
ดังระเบิดเลยนะ ดังไว้แล้วดังไว้แล้ว
อาก็ขอให้มันเป็นจริง อาอย่าตัวอย่าต้มให้ลูกเต้าเล่าหลานมันเสียเงินเสียทอง อาประวัติที่เป็นพร้อมทั้งคุณครูบาอาจารย์ก็ดีนะผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดี อาจงขอนิมนต์ อาลงมาปริยานสัตส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ท่าน สี่
สี่
สี่สี่สี่ สี่หกสาม
ครับ สี่หกสามครับสาธุสาธุสาธุ
ใจบ่
เข้าใจเข้าใจครับ
รับประจันนะ
งัดงัดงัด
อาขอให้มันเป็นจริงเมืองอีพอ
ฟังฟังก่อน
อาประวัติจะพร้อมทั้งผู้ขาเองนะถ้าหากวันเป็นจริงขึ้นมาผู้ขาเองก็จะได้มาหอดมาถึงอยู่คือเก่า อาบ่ได้ตัวได้ต้มอาสิพาญาติพี่น้องนำมาให้อยู่ให้กิน อาให้เพิ่นได้ซาได้ลือเบิง นะขอบ่ได้ขออิหยังนำมากมายอาขอสามตัวบนสองตัวล่าง อาขอให้มันเป็นจริง
ครับเข้าใจอยู่
อ่าสี่หกสามเนี่ย
เออจ้ะ
สี่หกสามกับหนึ่งห้านั่นนะ
ตะกัด โอ้หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเนี่ย
ครับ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 
อ่าที่นี่ลูกเต่าเราหลานเพิ่นก็อยากหูซื่อหูเสียงอีพอ
อืม
อ่าพร้อมทั้งผู้ขาเองอ่าก็ยังของอกของใจอยากหูซื่อหูเสียงขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง
มึงบิกบักเลาะเลยตะบิเนาะ ใช่ไหมเด้อ
เอาฟังเอาให้ดีเด้อเพิ่นบอกว่าผู้ใดถามมีหยังอยากหูซื่อเพิ่น อาสิเอาหยังมาให้เพิ่นกิน
หมอได้อยากดิ้ง
อ่าเพิ่นบอกว่าสิขอหมากเก่าค้ำยาเก่ากอกเด้
บ่ยาก
อ่าแลกเปลี่ยนกันกับอยากหูซื่อเพิ่น
ครับ
เด้ออ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ยับย้ายสายสวยเข้ามาอยู่นี่เขาเอิ้นแต่ยาพ่อผ้าขาวเด้ หน้าที่หมู่เจ้ามามื้อนั้นเฮ็ดบ่เป็น อ่าเอาบ่ถือเพิ่นเลยไปขวางไว้นี่นะ หน้าอีหยังก็บ่เอามาให้เพิ่นเนาะคำหมากคำพู ก็บ่เอามาให้ น่าเอามาให้เพิ่นเด้อมื้ออื่นนั่นน่ะ มาเก้าคำยาเก้ากอกเด้อ เอามาให้เพิ่นซา เอามาสามคำก็เอามาซะอีกหก
อืม
อาที่นี่ลองเก่าเราหลานพร้อมทั้งผู้พาเอง อาก็อยากยังของอกของใจ อาบ่ว่าที่เป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าย่าปู่ก็ดี อาผู้ข้าเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใด อาถ้าหากว่าลูกเต้าเล่าหลานมาเมื่อนี้ก็หลายหน้าหลายตาพอสมควร อาถ้าหากว่าผู้ข้าเองมาด้วยความดีอาเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้นำปกปักรักษา อาเดินทางไปใส่มาใส่ก็ดีก็ให้ตลอดปลอดภัยขอให้มีโชคมีชัยเด้อเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อ สี่หกสามเด้อ อ่าสี่หกสามเด้อ อ่าทีนี้ก็ขอให้ลูกเต้าเล่าหลาน อ่าได้มีแต่โชคแต่ชัย
จะมาขอขมาเด้อมื้ออื่น
นะถ้าหากว่ามันเป็นจริงขึ้นมาก็ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นสิได้นำมาให้อยู่ให้กิน อ่าเพิ่นสิให้หมู่เจ้าเอาจังซี่เด้อเพิ่นบอกว่าถ้าหมู่เจ้าเฮ็ดถือเพิ่นสิให้สามงวดเด้อ
ครับ
นางวดวังหนึ่ง นาหมู่เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเด้
บ่ทันรู้แหล้วครับ
เฮ็ดบ่ถูก อ่าปกติแล้วเพิ่นบอกว่าสิให้มันตรงๆแต่มันยังขาดอยู่เด้ อ่าที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ อ่าเด้อจำเอาไว้ให้ดีเพิ่นได้บอกหมู่เจ้าไปแล้วหมู่เจ้าเฮ็ดเอาเบิ่งเอาซื้อเอาเด้อ อ่าให้คิดพิจารณาเบิ่งเอา อ่ามีเท่าใดก็ให้เฮ็ดให้ซื้อเอา อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงอ่าเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีพร้อมเทิงย่าปู่ก็ดี อ่าที่ อ่าที่นี่ผู้ข้าเองอ่าก็ได้ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้า
นกร้องละ โอ้ ชีภาพขาว ให้โชค อีหยังก่อนสี่หกสาม สี่หกสามกับ หนึ่งห้า สี่หกสามกับหนึ่งห้านะครับคุณผู้ชมเด้อช่วยกันพิมพ์หน่อยหนึ่งห้า ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับสาธุสาธุด้วยตามด้วยตัวเลขสี่หกสามแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ช่วงนี้ก็ยังไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดๆกับบรรยากาศสดๆทางช่อง YouTube เนาะคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเด้อ สี่หกสามกับหนึ่งห้า สาธุสาธุสี่หกสามหนึ่งห้าครับสี่หกสามหนึ่งห้า
ซื้อให้เรากินหลาย ว่า
วันนี้มาไวสรุปเรียบร้อยครับยังไงก็ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปตาม ช่องภาษาไทยแลนด์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์อู้ดับไฟ ดับไฟ อาจารย์อู้ดับไฟเบิ้ง อาจารย์อู้ อาจารย์อู้ดับไฟ โอเคชัดชัดแล้วชัดแล้ว ชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วชัดเจน
ยายจินตลาอย่าลืม พรุ่งนี้ แต่งอะไรยายอภัย
สี่หกสามหนึ่งห้า
ยายอภัยเรียกกูแน่
เอา
มา
ป้าขาวใครเอามา
มากนาก็เรื่องรอฮะว่าโจ้ฮะ เจ้าคำเก่าคำ
เออ
ไม่ได้เพียงมูล
เกี่ยว
สร้างมา
รถถา
ขอทาน
ทุกคนนี่แหละเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกาย
อ๋อ จินตลาขอจากก้อนหนึ่งเนี่ยวอนเจ้าแม่นางนอน
เพราะว่าจะเป็นพร้อมเทิง
เอาเร็ว
การอุปดี
วันบ่ลงดอก
ขอวอนเจ้าแม่นางนอน
ให้มือนางก่อนให้ได้ก่อนขอวอนก่อน
ซอยให้ญาติพี่น้องได้มาเบิ่งมาแนมอยู่ทางพุ่นล่ะ
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอล หมูป่า
กิโล ก็ขอให้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี
ได้สามตัวแน่ๆแหละ
ได้
พ่อ
สี่หกสาม
สามตัวแน่ๆสี่หกสาม
ก็ดีนำไปปกปักรักษา
ล่างหนึ่งหา
มานำไปซอยกัน
ใส
เดี๋ยวหนึ่งหา
ดูแลเด้บัดนี้เฮ็ดเฮ็ด
เอา เดี๋ยวขอ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ